เรียนคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ดิฉัน นางสาว Pilantana Khanavuth ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาเอก การศึกษาพิเศษ หลักสูตร 5 ปี บรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการครู โรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูล อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการค่ะ โรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูล เปิดทำการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา และออทิสติก ในพื้นที่ 5 จังหวัดนะคะ คือ จังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ ตรัง ระนอง และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ตั้งแต่ระดับประถมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย แบบสหศึกษา จัดการเรียนการสอนที่มีการยืดหยุ่นเนื้อหาตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ระยะเวลา การวัดผล และการประเมินผล เพื่อให้เหมาะสมกับศักยภาพของนักเรียนแต่ละบุคคลค่ะ ปัจจุบัน ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/2 และเป็นครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ซึ่งสภาพปัญหาที่ดิฉันได้พบในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนก็คือ นักเรียนไม่รู้จักเงิน ไม่รู้จักค่าของเงิน และใช้เงินในชีวิตประจำวันไม่ถูกต้องค่ะ โดยหลักสูตรสถานศึกษาก็ได้ระบุกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ไว้ในหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้เรื่องเงิน การใช้เงินในชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งในการนำความรู้มาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะความรู้ด้านตัวเลขนะคะ จะต้องนำมาใช้ในบริบทที่หลากหลาย เช่น การดูเวลา การดูปฏิทิน การดูป้ายราคา และการใช้เงินค่ะ ซึ่งทักษะการใช้เงินก็เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องเงิน การใช้เงินในชีวิตประจำวัน โดยประกอบด้วยทักษะย่อยต่างๆ เช่น การรู้จักเงิน การรู้จักค่าของเงิน การรู้จักซื้อของโดยใช้เงินให้พอดีกับราคาสินค้า การซื้อของที่จ่ายเงินมากกว่าราคาสินค้า ซึ่งต้องได้รับเงินทอน และผู้เรียนก็ต้อง ตรวจสอบเงินทอนให้ได้ สามารถรู้ว่าเมื่อมีเงินเหลือจากการซื้อสินค้า จะต้องเก็บรักษาให้ดี เพื่อไว้ใช้ในครั้งต่อไป หรือเพื่อเก็บออมได้อย่างถูกต้องค่ะ ดังนั้นดิฉันจึงเห็นว่าทักษะการใช้เงินมีความจำเป็นเป็นอย่างมากค่ะในการที่นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หากนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาไม่มีทักษะดังกล่าวอาจจะส่งผลให้เกิดความยากลำบากในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ค่ะหรืออาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ เพราะฉะนั้นการพัฒนาทักษะการใช้เงินให้กับ นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก นอกจากนี้นะคะในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญานั้นผู้สอนจะต้องคำนึงถึงความสามารถและข้อจำกัดของนักเรียนนะคะเพื่อจะได้ดำเนินการจัดเตรียมสื่อและแผนการจัดการเรียนรู้ให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับความสามารถของนักเรียนค่ะ การสอน นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญานะคะที่มักจะมีข้อจำกัดนะคะก็คือความล่าช้าในการทำความเข้าใจเขาจะมีทักษะในการฟังเพื่อทำความเข้าใจต่ำนะคะจึงทำให้มักแสดงพฤติกรรมต่างๆออกมาในรูปแบบของความจำสั้นมักหลงลืมอะไรได้ง่ายนะคะซึ่งในการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะดิฉันก็จะนำการใช้กิจกรรมการแสดงบทบาทสมมุตินะคะมาประกอบกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ กระตุ้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงได้แสดงความคิดความรู้สึกของตนตามบทบาทที่ได้รับมอบหมาย แล้วก็กระตุ้นให้นักเรียนใส่ใจผู้ที่มีบทบาทแตกต่างไปจากตนเองนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้นักเรียนได้วิเคราะห์ความคิดความรู้สึกนะคะและการกระทำที่ได้แสดงออกตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่กำหนดค่ะ จากสภาพปัญหานะคะในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะซึ่งนักเรียนของดิฉันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการไม่รู้จักเงินไม่รู้จักค่าของเงินและการใช้เงินไม่ถูกต้องนะคะเช่นบางคนไม่รู้เลยนะคะว่าเงินมีกี่ชนิดชนิดไหนบ้างบางคนก็รู้ว่าเป็นเงินแต่ไม่รู้จักค่าของเงิน บางคนก็รู้ว่าเป็นเงินแต่ก็ไม่สามารถนำเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องค่ะไม่รู้ว่าสิ่งของนั้นมีค่าเท่าไหร่ต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ในการ ไป ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ หรือเมื่อจ่ายเงินไปแล้วก็ไม่ทราบว่าจะต้องได้รับเงินทอนกลับมาหรือไม่ค่ะ ซึ่งผู้ปกครองบางท่านนะคะก็ยังไม่เปิดโอกาสให้บุตรหลานได้ฝึกซื้อสินค้าด้วยตนเองอาจจะเพราะเป็นห่วงนะคะว่าด้วยบุตรหลานเป็น เด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญานะคะจึงยัง ไม่ไว้วางใจกลัวจะไปซื้อของแล้วก็ไม่ได้ของกลับมาหรือ ไปซื้อของแล้วจะได้เงินทอนกลับมาหรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้นักเรียนขาดประสบการณ์ในการซื้อของในชีวิตประจำวันค่ะ จากปัญหาดังกล่าวนะคะ หากเราสามารถนำปัญหามาแก้ไขได้นะคะ ผู้เรียนก็จะมีความรู้ความสามารถ เรื่องเงินการใช้เงินมากขึ้นนะคะ และ สามารถนำไปใช้ได้ถูกต้อง ฝึกกระบวนการคิดวิเคราะห์ การใช้เงินในชีวิตประจำวันของตัวนักเรียนเอง ให้เขาได้นำความรู้ความสามารถทักษะจากห้องเรียนไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างเต็มศักยภาพ ไม่เป็นภาระของคนรอบข้าง แล้วก็ผู้ปกครองก็จะมีความไว้วางใจในตัวนักเรียนมากขึ้น ให้นักเรียนไปซื้อของหรือบริการต่างๆได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องกลัวว่าจะซื้อของได้ไหม จะได้เงินทอนกลับมาหรือเปล่า นะคะ แล้วก็สิ่งนี้นะคะดิฉันจึงนำมา เป็นประเด็นท้าทายนะคะ โดยการจัดทำเรื่อง การพัฒนาการรู้จักค่าของเงินเหรียญและเงินธนบัตร โดยใช้กิจกรรมจับจ่ายใช้เงินและชุดฝึกทักษะสื่อผสมค่ะ สำหรับวิธีการดำเนินงานนะคะ ก็1นะคะ วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา เพื่อดูมาตรฐานตัวชี้วัดเนื้อหาสาระการเรียนรู้ต่างๆค่ะ 2. ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ให้มีความสอดคล้อง เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ 3. ผลิตสื่อการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนค่ะ 4. จัดทำและพัฒนาชุดสื่อผสมเพื่อประเมินผู้เรียนทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ 5. กำหนดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ โดยใช้กิจกรรม ที่ให้ผู้เรียนได้ แสดงบทบาทสมมุติให้เสมือนกับนักเรียนได้เอาเงินไปใช้ซื้อสินค้าจริงๆค่ะ 6. ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 7. บันทึกผลการเรียนรู้นะคะสำหรับผู้เรียนที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้านักเรียนคนใดดูแล้วว่าไม่ค่อยเข้าใจหรือทำไม่ได้นะคะ ก็จะ จัดกิจกรรมให้นักเรียนทำแบบซ้ำๆหลายๆ ครั้งนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความชำนาญและเข้าใจในเรื่องนั้นมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับผลลัพธ์นะคะจากการพัฒนา ในครั้งนี้นะคะก็คือ 1. ผู้เรียนรู้จักค่าของเงิน 2. ผู้เรียนใช้เงินซื้อสินค้าได้ด้วยตนเอง 3. ผู้เรียนนำความรู้จากห้องเรียนไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าหยุดเรียนรู้ เพราะชีวิตไม่เคยหยุดสอน ขอบคุณค่ะ